สบายดีจ้านุ้งนิงจ้าสบายดีโพคิไซจ้าวันนี้สองคนเราจากทีมงานฟอรอย<า>์ยูออเกนนิชเชอร์สิมาห้องเพลง,นนงเนาะเกี่ยวซาบันซอกเด้อแบบห้องแบบบูมิโดตีเอาห้องเลยแพงเอ,อเอ้ยพอแต่มาเนาะเห็นนาเศร้าอัมภาพ้งอมพอง อยู่บันใดนอนอาดน้องซื้อจังใดนอนอาดน้องมางามต้องหมักนวยตาใสาาเ่เอียน,น้องนี่แน่คน,นน่าคำตังลาน่อยนั่งนั่นเป็นเสื้ออยู่บ้านซอกขอบอกไอ โย่บ้านซอกสันดอกไอ้ขันไปหอดหากเสียน ừ ừ ừ. เขาว่าแม่นอีลีบ่นนอน้องไอ้ได้ยินคนแซวว่าว่าสาวบ้นยานซอกกอกใหญ่ไ่บ่แมนสาวบ้นยานซอกกอกใหญ่เวียกบ่ไทยไมมบ่ลมจาเทียวไตแต่ก,ก็แย่ไ <c oughs> ส้ไอ้ไอ้อย่าฟังคนเขาว่าวพุ่มกะล่าว่าน้ำคลองน้องบอ่ปนันนันดอกไอ้ คตรว่าเขาว่าอใสอ่หาให้อยทางเวียกหนองมันเพียนเฮียนหูคูสุนแนวอายอยากไปแนวสาวบันซอกไปคูนเพ่อนคงสะเทือนท้องน้ายามต้ำแจวย่าคงดีใจได้ลูกไพ่ไปเพ็ดแนวอายอยากสร้างบนแอว หวสาวบานซอกสีว่าจังได้เ,เว้าลาให้ไอ้แม่นคนทั้งได้โนอคือตำงม,มักย่อให้น้องเสือสยอยเอยเสื้อสกุลนอบานไอ้เสื้อสกุลนอบานไอ้ทั้งได้ท้บ่าวพี่สายไปลลาไอ้นีเนเออยู่ในกนรำสวรรค์คำฝาจังปาง พ่อมีไซเดอร์สืออายถาดอีิงหังเดอเอกอ้างให้จำไว้ม่อมพนางป้าบันดลแม่นคนสวรรค์บ้านกันเองถ้าอายหักจริงน้องเองบอกขัดข้องลูกพ่อกระโดดบอกทำให้ปวดสมองเฮามาสร้างสะพานทอง คว่ำใจไปหากันสาวบันซออกบ่าวสวรรค์มาหากันส่วฟ้ามาลายเด้อขอบใจเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์หละกัติดตามพวกเขาทั้งสองคนนะเด้อเดี๋ยวอีกบอถไลมือกับซิมีผลงานเพลงคอเวอร์เนาะใหม่ๆลงห้ฟังอีกืันนี้มาฟากันบ้าอยู่สองคนอยู่แถวทงไฮทงนาพี่แหละ บายบายแล้วติดตามม่